สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอส่วนประกอบของทางรถไฟในย่านสถานีนครราชสีมาครับ มีสมาชิกดังนี้ ผมนายวัชรัตน์เนียมหอม นักศึกษา วิศวกรรมระบบรางเทียบโอนชั้นปีที่สอง
สวัสดีครับ ผมนายคมกิจ เจรังโคกวด นักศึกษาวิศวกรรมระบบรางเทียบโอนชั้นปีที่สองครับ
สวัสดีครับ ผมนายพานุสมจิต นักศึกษาวิศวกรรมระบบรางเทียบโอนชั้นปีที่สองครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศศิภาจงสุขกายใจ นักศึกษาวิศวกรรมระบบราง เทียบโอนชั้นปีที่สองค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายโกเมนชิมนอก เป็นนักศึกษาวิศวกรรมระบบรางเทียบโอนปีสองครับ
เชิญรับชมวิดีโอนำเสนอได้เลยครับ ทางรถไฟที่ใช้เป็นแบบหินโรยทางหรือบัลลาสเต็ดแทร็ก
ทางประธานหรือว่าเมนไลน์ ต้นทางอุบลราชธานี ปลายทางกรุงเทพมหานคร
ทางหลีกที่หนึ่งครับ ทางหลีกที่สองครับ
ทางหลีกที่สามหรือ Siding Track ทางหลีกที่สี่ ทางหลีกที่ห้า และทางหลีกที่หก
ทางหลีกที่เจ็ดครับ ทางหลีกที่แปดครับ ทางหลีกที่เก้าครับ
นี่คือ Dead End หรือทางตันครับ
ทางหลีกตัน หรือว่า siding dead end ครับผม
โปรไฟล์รางที่ใช้นะครับ บี เอส หนึ่งร้อย เอ
ชุดประแจโปรไฟล์ราง บี เอส ร้อย เอ มุมประแจ หนึ่งต่อสิบ รัศมีโค้ง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เมตร เลี้ยวซ้ายก่อนเข้าทางหลีกที่สาม ชุดส่วนประกอบ ฟาสเทนเนอร์ประเภท Eclipse Type Rail Pad สอง Insulator สาม Shoulder สี่ Eclipse Wood Sleeper หรือหมอนไม้
นี่ครับ concrete barrier ใช้ติดตั้งอยู่ในชุดประแจครับ นี่นะครับ concrete sleeper นะครับ ใช้ในทางหลีกกับทางประธานยกเว้นชุดประแจนะครับ
นี่คือ Build Up Crossing ชุดประแจเลี้ยวซ้าย
นี่คือ crossing แบบ Manganese Fox
และนี่นะครับคือลิ้นประแจ นี่คือ Point Machine ใช้สำหรับบังคับเลื่อนชุดลิ้นประแจ นี่คือ Point Indicator นี่คือรางสวิตช์ นี่คือ Town Tie Bar
และนี่ก็คือ Hill Block นะครับ นี่ก็คือ switch stop หรือว่า strut นะครับ Steel base plate Siding shear plate แบบมี roller
นี่คือกาดเดียวครับ
นี่นะครับ dog spike
นี่คือเหล็กประกับรางธรรมดา
คือเหล็กประกับรางขั้นฉนวนอัดกาว หรือ จี ไอ อาร์ เจ
Buffer stop หรือว่าแป้นปะทะครับผม รอยเชื่อมแบบ Special Flat Butt รอยเชื่อมเทอร์มิต
และนี่คือตัวหยุดตกรางหรือ Derailing Stop ค่ะ
และนี่นะครับคือเสาอาณัติสัญญาณ